เมาโลเซล่านี่จะยืนได้ถึงแค่ไหนนะครับ ดำ ดอทคอม ของเราค่อยๆนวดไปเรื่อยๆ
ต้องบอกว่าเป็นคลื่นมหาชนจริงๆครับบัวขาว สามารถตรึงแฟนๆได้ล้นสนามเลยนะครับ
คนไทย
ใต้ตาซ้ายของนักมวย จาก
คนไทยหันมาดูมวยไทยเพราะบัวขาวเยอะนะครับ
ฮะ เมาโรจากอิตาลีนั้นช้ำๆขึ้นมาแล้วครับโดนศอกเข้าไป
ครับ ขวัญใจมหาชนนะครับ
แม่พยายามจะสับศอกเอาใจแฟนๆครับ โดนไม่โดนยังกรี๊ดสลบเลยครับ
ขอให้บัวขาวออกอาวุธนะกรี๊ดทุกครั้งครับ
สังเกตว่าบัวขาวนั้นจะเตะเท้าหน้านะครับซ้ายหน้า
บัวขาวนี่เป็นมวยหมัดหน้าแรงนะครับ สังเกตดูเวลาต่อยนี่ส่วนมากจะต่อยน็อกด้วยหมัดหน้านะฮะ
คู่ต่อสู้นั้นอาจจะ พะวงอันหลังนะครับอันหลังหมายถึงว่าเท้าหลักนะครับ
ฮะ
แต่ว่าบัวขาวนั้นใช้อาวุธหน้าได้เก่งครับซ้ายหน้าขวาหน้าแทงเข้า
ดูแฟนมวยเชียร์
ยกเท โชว์กำลังครับแม่ ขู่ด้วยนะครับบัวขาว
ไม่สะทกสะท้านนะครับต่อยได้ต่อยไปยืนให้ต่อย
เจอกับบัวขาวนี่ถ้าหัวใจไม่ แกร่งจริงๆนี่ลำบากครับ ดูครับจังหวะเสียบซ้ายเสียบแต่ละดอก
อย่างที่บอกนะครับบัวขาวเวลาต่อยนี่ไม่ต้องมีคนไปสอนแล้วนะครับ
ร่างกายนี่เอาไม้หน้าสามตีไม่รู้จะหล่นหรือเปล่านะครับ
ไม่ลงไม่ลงฮะ มาตีหลังตีอะไรไม่ลงฮะป้าบดูหมัดหน้านะครับ
โอ้ใส่ทุกอย่างแล้วครับบัวขาวเอาใจแฟนๆครับ ภายในบรรยากาศของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนี่อื้ออึงไปหมดครับเสียงเชียร์ บังแข้งเก็บอาวุธขวาในครับ จะเล่นของมีคมระยะประชิด เอาโดนเหมือนกันครับ วืดวาดนี่ไม่ได้นะครับเรื่องของหมัดมวย
ดูหมัดหน้านะครับ ทั้งท้องทั้งหน้าโดนนี่มีโอกาสลงได้หมดนะฮะ
โอ้ยศอกงัดทัดมาลาขึ้นมาครับเอาแล้วครับ
ปั๊บดูหมัดหน้านะครับ หมดยกที่สองนะครับ
ภาพช้ากันก่อนนะครับยกที่ผ่านมาครับ เอาใจแฟนๆในมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับดูครับ ประเคนทั้งหมัดประเคนทั้งเข่าแล้วโชว์กำลังครับ ยกเททิ้งเลยครับ
ยกที่สามนะครับ ต่อยสมราคา ขวัญใจมหาชนจริงๆนะครับสำหรับบัวขาว
ก็เรียนย้ำถึงน้องๆที่เป็นสุภาพสตรีหรือว่าเด็กๆเยาวชนครับเรื่องของมวยไทยนั้นฝึกฝนกันได้นะครับเอาไว้ป้องกันตัวเอาไว้สืบทอดไม่จำเป็นต้องทำการแข่งขันแล้วครับ
ต่อยลงล้งแล้วครับ
โอ ย โดนหมัดบวกครับเพียบเลยครับ นับเลยครับกรรมการปิยะเข็มสุดใจลุกไม่ลุกครับ
ไม่ไหวครับไม่ไหวครับ เอาลุกครับ
ยังให้โอกาสนะครับยังให้โอกาสครับโดนนับแปดบัวขาวใส่แล้วครับ โชว์เลยครับทั้งศอกทั้งงัดทั้งสับ ไล่ย้ำแล้วครับ
รวบแล้วนะครับ ต่อยเอาใจคนดูแล้วนะครับบัวขาวออกทุกอย่างทั้งศอกทั้งหมัดทั้งเข่า
โอ้ไม่ไหวครับไม่ไหวครับ
ครับ
สุดจะทนครับเมาโร
ยอมครับ
โอ้สะใจมากครับบัวขาวดูครับ ทีมงานขึ้นไปแสดงความยินดีครับโอ้
ต่อยสมราคานะครับเป็นขวัญใจมหาชน ต้องต่อยแบบนี้ครับคนไทยถึงจะรักจะศรัทธา
อ่านี่ครับขึ้นไปบนเชือกครับเล่นกับแฟนๆขอบคุณแฟนๆครับ
โดนไปเยอะนะครับสำหรับอิตาลีโดนทุกขนาน
นี่เป็นรอบแรกนะโอ้ดูศีรษะครับ
ศอก โดนศอกนะครับศีรษะ
โอ้ยปูดเป็นหัวจระเข้เลยครับจมูกจระเข้โหนกนูนขึ้นมาครับ
แสดงว่า
บัวขาวก็ยังขอบคุณแฟนๆนะครับ
We still have two
ขึ้นมาขอบคุณแฟนๆ
fights after this, so don't leave yet. ยังมีอีกสองคู่นะครับ อย่าเพิ่งไปไหน
เอาละครับไปฟังแมทธิวดินอีกครั้งหนึ่งครับ
And the winner is
เป็นชัยชนะที่เด็ดขาดนะครับ รอบที่สองก็จะไปโชว์ให้พี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมาได้ชมนะครับในวันที่ยี่สิบห้า
ราช วันที่ยี่สิบห้าพฤศจิก
พฤศจิกายนนะครับ ดูภาพช้าครับ ไฮไลท์ทั้งหมดครับบัวขาววันนี้เอาใจแฟนๆทั้งในมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีแล้วก็หน้าจอช่องสามเลยครับ
เราต้องดูนะครับว่าวันที่ยี่สิบห้านี่บัวขาวจะเจอกับประเทศไหนนะครับ
นี่เป็นช็อตแรกครับ ที่ร่วงลงไปแล้วหลังจากนั้นครับ มีทั้งศอกงัดศอกหงาย
อาวุธมวยไทยมีอะไรบ้างขนเอามาประเคนใส่คู่ต่อสู้โอ้โหลูกนี้โดน หน้าผากบวมเร็วนะครับโดนศอกเมื่อกี้
เป็นความยิ่งใหญ่ของไทยไฟท์ครับ
ครับ วันนี้คนแน่นในอาคาร ชาญชัยอะคาเดมี่เลยนะครับ
เอาละครับขออนุญาตไปพักชมโฆษณาก่อนครับเดี๋ยวกลับมาครับ